สวัสดีครับผม เพชรพารวย สวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางของพ่อยา เอ้า แม่บ่ได้ใส่กุญแจเนาะ งวดวันที่ 1 ธันวา 256 ปาดเข่าแม่ โอ้ หลายอยู่เด้เนาะ มันหนานี่ ในบ้านกะตาก ทุ่งนากะตากติแม่ โอ้ บ่มีหม่องตากติ ปาดตะกล่องอยู่นี่ก็มี มันตากไปนำ พริกไปนำบ่ เอาพ่อหวัดดีครับ เพลงใดพ่อเดี๋ยวนี้ หมานบ่เดี๋ยวนี้
อุ้ย บ่ได้ใช้
เอ้า
เศร้า
พ่อถืกตัวใด ฮะ
90
เอ้า พ่อถืก 90 เอ้า พ่อก็ให้ผมคือบ่มี 90
ว่าก็จะก็ซื้อลายไปซั่นล่ะ มันเข้ากันหมดเลยห้วย 14 เขาก็กัน
เสื้อแม่นอยู่บ้านก็กัน แต่ว่า 90 นี่เขาบ่กันเด้
บ่แล้ว
90 เขาบ่กัน
ว่า 0 สิมาก็มาซื้อ 50 70 90
โอ้ ยังฮู้ได้อยู่เนาะ
14 เข้าไปให้ครึ่งบ่เอาบาด
เออ แม่นอยู่ 14 เขากัน
ไม่มีเงินไปซื้อหม่องใหญ่มัน
ได้พอได้แก้ติพ่อ
พอได้แก้แล้วมัน โอ้ย เลขเฮ็ดเส้นเว้ย ว่ามัน 2 สิมาบ่มาเลย
พ่อมั่นใจ 2 เนาะ ว่ามัน 2 สิมาก็บ่มา ก็ใครอยู่ พ่อยังกันไว้อยู่ ยังกัน 90 ไว้อยู่
ว่าของเลขมั่นใจ 0 พุ้นแหละแฮง แต่มัน
ยังได้พอได้แก้ได้หยังอยู่
มาจักคนล่ะ
มาคือเก่าแหละแม่
แม่เพิ่นก็มานำ
ครับ
โอ้ จะมาติดตาม
ครับ
ดีเนาะ
คันบ่มาบ่ได้ ล้อรถบ่หมุน คันบ่มาล้อบ่หมุน
งวดนี้จังได๋เป็นหยังวะ
งวดนี้เป็นจั่งใดพ่อ งวดนี้ งวดนี้มักตัวใด
ไผกับไผเท่านี้เขา
โอ้ย
เพิ่งเฮ็ดใส่เพิ่งล็อกหนีแบบนี้แล้วไปถืกจักเทื่อ
ไผกับไผยังไดพ่อ หลุดกันเป็นแถบๆ
เออ
สำนักใหญ่ๆก็ไปคือกันละพ่อ
ไปไหนเขา ของเขาล็อกหนีเลขเนาะ
โอ้ย เจ้าก็สิหมุนตกตัวใด
โอ้ย คันบ่ล็อกมันก็บ่เป็นจังซั่น มันล็อกคักๆ คันบ่ล็อกเขามาสิหาซื้อ อิหยังแล้ว990ไว้หลายแท้
อืม
990นี่เขาไปพวกลอตเตอรี่นี่ฮุบหาฮุบเอาหมดอยู่ไสก็อย่า
โอ้เลข990
ก็ล็อกตัวมันรู้จักผู้เขาก็รู้จัก
จากตัวมันสิมาติ เอาของเฮานี่
จั่งใดเนาะบาดนี้เนาะ
ของเฮานี่พ่อบน ยัง
มันจั่งใดเนาะว่าซั่นเด้ มันสิบ่เป็นนั่น
บนมักตัวใดพ่อวิ่งนี่มักตัวใดวิ่งนี่
มันก็หกพู้นแหล้วเนาะ
โอ้บนวิ่งหก
6กับ3มันก็ไป
โอ้6กับ3โอ้ยมักอยู่พ่อ ผมมักอยู่ผมจับคู่ว่าถือเลข
3ก็เป็น3อิหยัง35 36 37 38ไปเท่านั้นแหละมันเป็นได้เท่านั้น73
โอ้เดี๋ยวผมเขียน เดี๋ยวผมเขียนกันดิเขียนมาท่านอีหยังก็36เนาะพอเนาะ36
3 36
36 36 37เนาะพ่อ
37 39
อืม
เป็นไปเท่านั้น
อันนี้คือบนเนาะพ่อเนาะ
บน แต่ว่า6นี่ มันเป็นสิเป็น46
โอ้ถ้ามาก็เป็น46ก็มาได้
มาได้46
โอ้46ก็ลงไปนำตัวพ่อ แม่นหยังเนาะบัดเนาะ เอา46อันนี้คือบน บัดนี้ ล่างสวยหน่อย ล่างนี่ให้วิ่งตัวไหนพ่อ
อยู่ก็จักแล้วมันสิจักสิเป็นมันสิจักสิ3จัก6สิไปแค่นี้อันล่างน่ะได้
โอ้
มันอยู่นำกันนี่แหละกลับเอา
โอ้แสดงว่าพ่อให้บนล่างบ่นี่
มันล่างกลับเอา
โอ้บนล่าง
คัน73นี่ล่าง คือ46กับบนบาดนี้64ล่างอีกไปจังซั่นนะ มันเลขบ่หลายตัวเด้
โอ้ล่างนี่ให้37
37
โอ้ล่างนี่คือ
37
ล่างนี่ 37
เอา 6 6 4 6 7
64
6 4 6 7ทำไปมันไปจังซั่น
อันนี้เป็น อันขั้นมันมามันขี่มาล่างที่บ่
มาล่างซุ่ม
64 64 67
หมดเท่านั้นแหละเลย ไป จะฟังเบิ่งกัน มันท่านได้ห้องหนังสือมากคนแต่เนี่ย
เพราะว่าเลขวิ่งนี่เป็นบนล่างเลยนะพ่อเนาะ
บนล่าง
เลขวิ่งนี่ให้เป็นบนล่างโลด
หกนี่ก็จักสิไปล่างไปบน
อืม
สามจักสิไปล่างไปบนมัน
เลขวิ่งนี่บนล่าง
มันหามันบ่เข้าเด้คนละว่าบ่ฮู้จัก
ครับมันนึงหัน บ่เข้าแล้วบ่ฮอดบ่มาสอง
บ่มา
ว่ามันนึงหันสองบ่มา
ที่หกนี่ว่ามันเด่นแล้วหกน่ะจักสิล่างสิบนแหละ
โอ้แสดงว่าพ่อมัก46
46
โอ้สี่พ่อมัก4 46นี่เป็นตัวเน้น ถ้า46มา ถ้า46มามากนี่มา64นะพ่อเนาะ
ว่าเพิ่นนั่นหกมันสิเป็น69เป็นสันก็เป็นได้เลย แต่มันหลายตัวโพด
แต่ว่าที่แน่ๆนี่
แต่ว่าหาหกหาเช้ารถหกน่ะ
อ๋อครับพ่อมักหกเนาะโอ้ยมักหกแต่ว่าผมมักสามพอดีผม
หก สามก็ซุมนี่แหละก็กลับเอาว่าไปไส
อืม อ๋อพ่อมักหก ให้ว่าเด่นที่หกโลดเลขวิ่ง บนล่าง คืองวดวันหนึ่งผมมันมักเก้าวันหนึ่งหัน งวดวันหนึ่งหัน ซื้อ996วันนี้แม่ซื้อเลขไหม ซื้อตัวเดียวพร้อม จะไหนเป็น990
พวกนี้ใคร
งวดวันหนึ่งผมมักเก้าแต่ว่างวดนี้มักสามงวดนี้
สามคำว่าเป็นสามชนิดก็เป็น33เท่านั้นเลย มันที่เป่า เลขวันศุกร์
เพราะว่าสูตรของผมมันส้นกัน สองสูตรมันส้นสามแหม มันนั่น มัน345กับ37ก็ชื่อว่าสาม
มาทั้งสามทั้งสี่นี่แหละเลย
แต่ว่าสามกับเจ็ดนี่ แต่ว่าสูตรสามกับเจ็ดนี่ก็มานำกันดู ปีหนึ่งกับสองเทียสามเทียอยู่ สามกับเจ็ดนี่
ขึ้นสามกับเจ็ดนี่มาเอาซื้อ73มาล่างอย่างเดียว
อืม
37นี่บน ซื้อนี่เป็นบนนี่คันกลับเป็นล่างไหม
เนาะให้พี่น้องเขาแคปหน้าจอเบิ่ง
โอ้ย อยู่บางกอกกูบอกที่ทำเป็ดก็จะได้ละ
แม่นอยู่ครับ มันก็โอ้ยตาสำนักไงอาจารย์นี่ไงก็หลุดที่พ่อ
โอ้ยก็รุดบัมจิมันรุดทุกคนพุ่นน่ะ
หลุดเป็นแถบ
มีแต่เลขอันเศร้าหน้าเศร้าหลังจังซี่เด้
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อบนล่างวิ่งรูด6กับ3พ่อเพิ่นว่ามักที่6เน้นที่6
6ก็ไปบ่หลุด3ก็ไปบ่หลุด จักจะเป็นบนเป็นล่าง
6 กับ3นี่งวดนี้รับรองว่าบ่พลาดบ่หลอดมันบ่พอ
บ่รอดไปบ่รอด
บ่หลอด 6กับ3พ่อว่าบ่หลอดว่าซั่นมาแท้ตัวใดตัวหนึ่ง
มาทั้งสองตัวนั่นแหละ
โอ้มาทั้งสองตัว โอ้พ่อคือมั่นใจคักแต่น้องงวดนี้
ตัวนึงสิเป็นบนตัวนึงสิเป็นล่างนั่นจักมันตัวไหนสิเป็นบนเป็นล่างตัวนั้น
เอาพี่น้องฟังเอาเด้อ พ่อเพิ่นว่าขี่มาทั้งสองตัวจักตัวใดขี่มาบนมาล่าง พ่อจับคู่ให้กับ36 37 39 46ตัวพ่อมักคือวงกลมตัว46ส่วนล่างกับตัวเดียวกันกับ37 73กลับเอา64 46 67 76กลับเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเอา
ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
เท่าไหร่
บน3คู่ เฮ้ยบน4คู่ล่าง3คู่ ก็ซ้ำเลขตัวเดียวกันตัวพ่อนี่
ตัวเดียวกันนะ
73 37 46 64นี่
ตัวเดียว
ให้ว่าเลขชุดนี้นี่บนบวกล่างโลดเนาะพ่อเนาะ
ล่าง
บนบวกล่างโลดมันบ่หลายมันเลขตัวเดียวกันเด้46 64 73 37
มันเอาจะหันก็เป็น67พี่ละเลข บ่67ก็69ไปจังซั่น
ตัวนี้ละตัวเขาขี้กัน ตัวนี้ละตัวเขาขี้กันตัวติด3นี่ล่ะ
การ
ที่แน่ๆคือที่แน่ๆคือ39แม่นบ่พ่อ
39 93 37 73
ครับ นี่แหละตัวขี้กัน เป็นหยังจังว่ากัน มันตรงกับอาจารย์ดัง
แต่ว่า36นี่บ่เท่าใดดอก มันสิเป็น ไป37 39พุ่นเขาสินั่น
ครับตัว37 39แล้วเขาขี้กัน
ฉันยังจักตัว
พี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อมากระจัดคัดกระพานตัวเลขเป็นแค่แนวทาง
ว่า สิได้หาเงินไปซื้อไว้
โอ้พ่อจะหาเงินไปซื้อไปซ้ำเขายังบอกกันโอ้ยกันแท้ๆละ
อันบ่แล้วบ่ใหญ่เขาบ่กันเด้
ครับมันตรงนั้นไหมพ่อ มันตรงกับอาจารย์น็อตตี้เพิ่นนั่นล่ะ939อ่ะพ่อขอบคุณหลายๆครับผม
อัน